ถ้าเผลอไปมีวิธีแก้ไหมคะ ถ้า แก้ได้ทำที่ จะได้จะได้เหมือนเดิมไหมคะ ถ้าเผลอไปมีวิธีแก้ไม่ต้องแก้ครับไม่ต้องแก้เลยเผลอก็คือเผลอ เผลอไปปุ๊บเราก็มีสติกลับมาใหม่เนี่ยคือคือวิธีการแก้นั่นแหละ ไม่ต้องทำอะไรเลยหลุดไปก็ดึงกลับมาใหม่หลุดไปก็ดึงกลับมาใหม่ทำอยู่แค่นี้พอครับไม่ต้องไปแบบ เฮ้ยเมื่อกี้หลุดไปละแบบเซ็งมากเลยเราจะไม่หลุดอีกแล้วนะก็กัดกัดฟันข่มให้มีสติมันก็ไม่ถูกนะไม่ต้องทำสบายๆนะครับหลุดช่างมันแล้วก็เอากลับมาใหม่ จนกว่าท่านจะเป็นพระโสดาบัน <laughs> ถึงท่านถึงจะไม่หลุดอ่ะเอาง่ายๆนะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนั่นแหละการเจริญสติก็ฝึกความเป็นพระอริยะนั่นแหละสอนตัวเองให้เป็นพระอริยะ ผมว่าสมัยนี้ถึงอรหันต์น้อยมาก หมายถึงอะไรเอ่ยทำไมอาจารย์หงไม่ยอมบวช เออมันก็ไม่แน่นะครับมันก็ไม่แน่นะเรา พระอรหันต์ในประเทศไทยมีเยอะนะ <laughs> อย่าไปคิดว่ามีน้อยนะแต่ท่านท่านซุ่มนะท่านซุ่มท่านที่ออกสื่อมีมีไม่ไม่ไม่กี่ท่านหรอกที่ที่กล้าออกสื่อ บางท่านท่านก็สงบนะท่านไม่อยากมีปัญหาไม่อยากโดนว่าโดนอะไรประมาณเนี้ย ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจมีปัญหาท่านซุ่มดีกว่า อาจารย์เขายังต้องรับผิดชอบครอบครัวค่ะกรรมยังมีร่วมกันใช่นั่นแหละครับ ก็คือถ้ามีกรรมร่วมกับ คนในครอบครัวอย่างเงี้ย ยากยากมาก ตอนที่พระอาจารย์ตะวันถามผมอะ สนใจบวชไหมอย่างเงี้ย <laughs> ผมเกือบเครียดเลยนะโอ้ยอยากบวชก็อยากบวชที่บ้านก็โอ้มันไม่ได้มันมันทิ้งไม่ได้ ถึงอยากจะทิ้งแค่ไหนมันก็ทิ้งไม่ได้ จนแบบอ่ะก็อยู่ไปแล้วก็อยู่แบบนี้ได้ พอมันหมดกันเมื่อไหร่มันก็ คือถ้า ถ้าเราสำเร็จพระอริยะขั้นต้นแล้วมัน มันสบายนะมันไม่ได้ทุกข์นะมันไม่ได้ทุกข์อะไรมากมายขนาดนั้นนะก็มันก็อยู่ได้อยู่แบบครองเรือนก็อยู่ได้อยู่แบบไม่ครองเรือนมันก็อยู่ได้ มันไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะ ก็อยู่ไปไม่บวชบวชไม่บวชก็ไม่มีปัญหา <laughs> ไม่สนใจเลยครับ ทำอะไรก็ได้ไปฆราวาสทำอะไรก็ได้ร้องเพลงก็ได้เต้นก็ได้แต่ต้องไม่ผิดศีลห้าแค่นั้นแหละ อืม แต่ระดับพระอริยะก็คงพอมีอยู่ อ่า <coughs> ฆราวาสที่สำเร็จพระอริยะนะ ผมแทบมองไม่เห็นเลยนะที่ที่ออกมาเทศกันเยอะๆเนี่ย <laughs> มีคนถามผมเยอะนะว่า คนนี้สำเร็จไหมสำเร็จไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย แฟนโทรมาแฟนผมโทรมา เดี๋ยว วิดีโอคอลให้ดูก่อนว่ากำลังไลฟ์สดอยู่ กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่
สี่สิบนาที
เออโอ้บอกไลฟ์สี่สิบนาทีก็ก็จะเอาสี่สิบนาทีเป๊ะเลย
ใช่เกินมาหนึ่งชั่วโมงแล้ว
เออ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ไม่เกินหนึ่งทุ่ม แค่นี้เด็ก
เออ
โทรมาเช็ค ถึงไหนละ ก็ ก็อย่างนั้นเลยครับ ก็พระอริยะเนี่ย เอ่อที่ผมดูเนี่ยน้อยน้อยมากที่ออกมาไลฟ์สดนะน้อยมากที่ทำสำเร็จพระอริยะนะ แต่มีคนเดียวที่ผมแต่งตั้งให้ท่านเป็นพระอริยะนะก็คืออาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญนะผมตั้งแต่งตั้งให้ท่านเป็นพระโสดาบันนะ <laughs> ก็แล้วแต่ท่านว่าท่าน ท่านจะไม่รับการแต่งตั้งจากผมก็ก็แล้วแต่ท่านแต่ผมแต่งตั้งให้ท่านเป็นถ้าผมเจออาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญผมกราบท่านได้สนิทใจเลยไม่สงสัย ส่วนคนอื่นผมยังไม่เห็นแค่นั้นแหละ คือ ถ้าถ้าเป็นในความคิดผมในสมัยก่อนนะผมจะแบบว่า ถ้าผมยังไม่สำเร็จอะไรเลยเนี่ยผมจะไม่ออกมาสอนใคร เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า มันตรงไหมมันจริงไหม เราจะไม่ไปทางสายกลางหรือเปล่าเนี่ยผมจะคิดอยู่ตลอดเวลาเลย คือตอนที่ผมมาทำคลิปทำไลฟ์สดเนี่ย มาทำคลิปอาจารย์หงส์ภาวนาตอนนั้นผมสำเร็จฌานสามแล้วไง คือผมสามารถดูได้ว่าอ๋อที่คนที่ไปออกรายการน่ะสำเร็จฌานสองละสำเร็จฌานสามละบางคนเนี่ย ก็ เราก็สามารถเอาเอาสิ่งที่เราเคยปฏิบัติมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ไปถึงฌานสองฌานสามตรงนั้นได้ แต่สมัยก่อนเนี่ยผมจะไม่พูดเรื่องฌานสี่เลยถ้าผมผมพูดเรื่องฌานสี่เนี่ยผมก็จะบอกว่าครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้เล่าให้ฟัง ก็คือเรายังไม่ถึงไงเราจะไปพูดมาพูดได้ยังไงล่ะ อย่างปัจจุบันเนี่ย ถ้าให้พูดถึงเรื่องการนิพพานเนี่ยผมก็ไม่พูดนะผมไม่รู้ว่านิพพานเป็นยังไงเพราะว่าผมยังไม่ใช่พระอรหันต์ผมจะไปพูดได้ไงล่ะนิพพานเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยมันไม่ได้ ถ้าผมจะเล่าเรื่องนิพพานผมก็ต้อง อ่า บอกว่าครูบาอาจารย์ท่านเล่ามาแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ย ก็คือเราไม่ถึงอ่ะเราก็ไม่พูดดีกว่าใช่ไหม มันจะเป็นการเดาเดาอะไรที่มันเกินตัวเรา มีตัวชี้วัดอะไรไหมครับว่าเราปฏิบัติถูกทาง <coughs> ก็ ทำตามที่ผมแนะนำอ่ะ <laughs> ก็เจริญสติอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีแล้วก็ตอนนั่งสมาธิเนี่ยมองข้างหน้าดูแสงดูภาพความคิด ดูลมแค่นี้แหละ ยังไงก็ถูกทางครับไม่ผิดทางแน่นอนตราบใดที่เรามีสติ มันไม่ผิดทางหรอก ก็ พอละมั้ง <laughs> ว่าว่าจะไลฟ์แป๊บเดียวเนี่ยวันนี้ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันว่าจะไลฟ์แป๊บเดียวแต่แบบโอ้นานนะเกือบห้าห้าสิบกว่านาทีละ ก็ผมก็เจริญธรรมยามหัวค่ำนะก็จะไลฟ์ตอนหกโมงเย็นนะครับวันนี้ทดสอบวันแรกนะ เดี๋ยวดูก่อนถ้าว่างก็จะอาจจะไลฟ์เรื่อยๆนะ วันนี้ก็มายืมสถานที่ที่ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ ก็ <laughs> มาลองมาลองดูนะเรื่องแสงเรื่อง เอ่อคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรก็ก็โอเคนะ <coughs> ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ